ฟ้องไปถึงผู้ซอยเขาได้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟ้องไปถึงผู้ใหญ่บ้านเขาได้เป็นกำนันฟ้องไปถึงนายพันก็ได้เป็นนายพลพุ่นเด้อ ฟ้องไปถึงนายอำเภอก็ได้เป็นผู้ว่าฟ้องไปถึงพ่อค้าก็ได้กำไรฟ้องไปถึงผู้ใดผู้ใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองฟ้องไปถึงซุ้มหมออบตสมยูทูบเบอร์อ่า ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพ่อพ่อเอ้ยอ่าสาธุอยู่ดีไม่แห้ง ก่อนเนาะ เอาเอาพ่อเอาโยมโยมโยม โยมโยมแค่นี้แหละ ถึงผมขาวให้ไอ้ดำบอก ลอตเตอรี่ก็สิบ่ถือลอตเตอรี่เนาะ วันนี้นี่เนาะ อ่าโอเคครับเอาตั้งใจด้วยวันนี้ ตกที่หากแม่นตกไม้จันขันไม้นี่หากแม่นขันไม้แก้วคนนั่งตกแต่งแล้วจึงได้คอยคุ้นขวัญวันนี้แม่นวันนี้คอยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบนเมืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนารีทั้งเศรษฐีและถวยขามทวนนะโมเจ้าเมืองบนเมืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี้เข้ามาเอิ้นเหียกเอาขวัญว่ามาพรันรำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมอยู่ซ่อนลอน เมื่อแต้วเท่านี้แล้วย่อผ้าขวัญขึ้นมันก็บ่มีแก่นเมื่อแต่เฮาเท่านี้แล้ว ย่อผ้าขวัญขึ้นมันก็บ่มีใดขอแต่พายแก่นใดให้เจ้าผู้มีบุญ มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเหนือคอยจากเชิญเอาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำไฟเหนือ มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเหนือคอยจากเชิญเอานางคำเฟือผู้อยู่กำไฟใต้มาช่วยคุณช่วยย่อขวัญหลานเจ้าเหนือ คอยจังเชิญเอานางเอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญลานเจ้าเหนือ สิบหมอสะดำลุกมาแต่ผู้หน่อยมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญลานเจ้าเหนือ สามสิบหมอหน่อยลุกมาแต่เมืองสวงมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญลานเจ้าเหนือ สี่สิบหมอหลวงลุกมาแต่เมืองฝ่ามาช่วยคุณช่วยย่อขวัญลานเจ้าเหนือ ห้าสิบหมอกล้าลุกมาแต่ผู้หอมผู้หงมาช่วยคุณช่วยย่อขวัญลานเจ้าเหนือ หมอเหล่านี้บ่แม่นหมอกะจะมาคาถานี่มันแต่คาถาตั้งแต่เขา หมอเท่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นที่เอามามุนเจ้า เจ็ดใบคูณเพิ่นที่เอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่จินเย็นเย็นก็หากเย็นเดลี เหมือนลาสีอยู่ฟากฟ้ามีค่อยขาลวงลายงัวควายลายขับคอกเอมว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวเด้อ
ยขวัญเอ้ ย กินข้าวผีไอ้เจ้าหากเขียวผักผีไอ้เจ้าข้ายไอ้เจ้าขึ้นมาได้ดองเป่า ไอ้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอกแม่มันดาทั้งปิตาและเสือโคดอย่าเจียวโกดโกดให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเท่าเที่ยราคาก็ขาเทินสา ดุขปัตตาจนิดุขพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัมเปวิปานิโนยตาวตาจามิหิสัมปตังบุญญาสัมปันตังสัมเปเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาดานังดาทันตุสัทธายาสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังบรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สาธุ
สาธุ
เรื่อง
สาธุ สาธุ
สาธุครับ ตั้งไว้ ตั้งขวาไว้ เอาให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดใสดีกดใส ให้เจ้าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ตุ่มให้ลูกหลานสุขสำราญไปหนาคนลือซ่าหาบริขาดให้ฉลาดเลิศล้ำถึงห้องแก่นธรรมผู้ประทับมาไว้เลี้ยงหลานให้ตลอดเป็นยอดคนพุ่นแล้วสมเจ้าปรารถนาสิไปมาเนื้อไต่ทางใดก็ให้ผ่านมีบริวารเรียบร้อยพร้อมสองข้างดังประสงค์เด้อสาธุยินดีไม่แห้งครับ
ครับขอเรียนเชิญลุงกับป้านะครับ เข้าผูกแขนนะครับ ให้พี่หนึ่งกับน้องเมย์ต่อจากพ่อพามเลยนะครับ
เออคืออยู่ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิยาวานิวันตลิเกตถาคตังเดวมนุสปูจิตังพุทธังธัมมังสังฆังนามัสสามาสุวัติหุนตุอายุวันโนสุขังพลังอายุดีวิแห้งครับ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับลุงกับป้าเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อผูกแขนนะครับอวยพรนะครับ ให้พี่เหน่งกับน้องเมย์ นะครับ จะได้เดินทางกลับ ไปอยู่บ้านนะครับ ก็นะครับอยู่ไม่ไกลจากพวกเรานะครับอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นชื่อจังหวัดนะครับไปใครอยู่ที่นั่นจะเป็นผู้มีอำนาจวาสนานะครับจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น นะครับวันนี้นะครับพวกเราเอง นะครับในนามยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับร่วมกันนะครับจัดพิธีนะครับบายศรีสู่ขวัญ
ของดีน้ำผึ้งเดือนห้าปีที่แล้ว
นะครับให้กับพี่เหน่ง น้องเมย์นะครับให้นะครับเราอยู่กันมา
ความลงก่อน ให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้
สี่ปีกว่าๆนะครับที่อยู่ร่วมกันมานะครับมี
กดเข่าดีกดเข่าดีกดเข่า ก็ต่อไปเนาะพี่เน่งไปทำธุรกิจที่ ชาวอำนาจเจริญก็ให้ธุรกิจกับเจริญก้าวหน้าขึ้นหลายเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมความมาตรปรารถนาทุกประการเลย นะครับรักษาสุขภาพ ญาติพ่อแม่พี่น้อง จริงจัง
นะครับอยู่กันมีทั้งสุข และทุกข์ เนาะนะครับมีทั้งสุขและทุกข์นะครับอยู่กันมา
ไม่รู้มันมายังไง
ครับเสาร์อาทิตย์ด้วยอย่างนั้น นะครับเชิญครับเชิญ นะครับมีสุขมีทุกข์นะครับร่วมกันมา
ความลงก่อนความลง ให้กดนี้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 
นะครับตลอดระยะเวลานะครับสี่ปีกว่าๆนะครับที่อยู่กันตั้งแต่นะครับกกอก จนมาถึงจำปาดงนะครับ
เป็นแม่คนแล้วนะต่อไปก็
นะครับโดยทั่วไปเนาะคนเรานะครับพบกันมันก็มีจากกันเป็นเรื่องธรรมดา
รอบคอบมากยิ่ง รอบคอบอยู่แล้วก็รอบคอบมากยิ่งขึ้นเนาะ
นะครับจะได้ จากกันแยกย้ายกันกันจากครั้งนี้นะครับ
ก็จะมีธุรกิจ
ไม่ได้จากไปไหนนะครับจากไปอยู่กับครอบครัวนะครับที่แท้จริงนะครับไปอยู่
ดูแลพ่อแม่
เพื่อทำธุรกิจเพื่อทำต่างๆเนาะนะครับการเป็นยูทูบเบอร์นะครับที่จำปาดงก็จะได้ยุติบทบาทตรงนี้ลง นะครับ
อันนั้นกินเองก็ได้นะหรือ
แต่
ฝากพ่อแม่ก็ได้
คงไม่ได้เลิกไปเลยกับการเป็นยูทูบเบอร์นะครับแต่คงจะทำ
น้ำผึ้งเดือนห้า
นะความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ต่อต่อย ดู
วันนี้โดนแตนต่อยนะครับไม่ใช่แตนต่อย
ดู ดูหูดูหูเขาบอกดูหูนะครับ นะครับต้อง
เอ้า ผู้ใหญ่โดนต่อต่อยวะ อ๋อ เพิ่งต่อย อ๋อต่อย
จะเห็นนะครับคุณยายครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับก็จะเห็นพี่เหน่งน้องเมย์มาสักครั้งหนึ่งต่อไปนะครับไม่ได้เห็น บ่อยๆนะครับมีงานนะครับจริงๆแล้วนะครับจำปาดงเอ่ยสารสีเอ่ยนะครับห้วยน้ำเที่ยง ยังอยากให้มายังต้อนรับนะครับ อยากให้มาแล้วมีอะไร
หันกล้องไปดีนะครับไปจะฝั่งโน้นไปจะฝั่งโน้นเออ
จะ ต้อง จากกัน นะครับ จากกันแบบ ไปไม่นานนะพี่หนิงก็จะ
กลับมา
กลับมาอีกนะกลับมาอีก นะยังมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างนะครับที่ยังคงค้างนะครับก็ยังเป็น
กลับกลับ จริงๆเวลาใครจะไปเราจะบอกไว้อย่างหนึ่งลุง
ครับ
ไม่ต้องรีบกลับมานะครับไม่ต้อง
อ๋อ พี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะผมไม่ได้พูดนะ
ครับ ผมพูดกับยายสมร
อ๋อ
ผมนั่นผมจะเอาตัวอย่างไว้ว่า
อ๋อ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่าไปไม่ถึงเดือนจะกลับมาแล้วจะกลับมาแล้วคิดถึงคิดถึง
อ๋อ อ๋อ อันนั้นเป็นเฉพาะบุคคลใช่ไหม
ครับอย่าเพิ่งรีบคิดถึง
แล้วยายหมอนก็ไม่มาหาเราเลยนั่นเนี่ย
อยากจะมายังไม่ให้มา
เออ มียูทูบเบอร์ช่องเดียวนะครับที่เขาไปแล้ว เราไม่อยากให้เขากลับมา
ยายยายยาย
ใช่ยายสมรนะเป็นห่วงนะไม่ใช่ที่ไม่อยากให้กลับมาคือเป็นห่วงไงแล้วแกขับรถแกหลับใน
นี่ ตาตาคอมเมนต์อยู่แล้วตอนนี้อยู่สุรินทร์ตาคอมเมนต์ตึ๊ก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 แล้วล่ะนะ
เออ ขับรถมายังไม่รู้ว่าถึงไหน
ครับ
ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยายบอกยายยังไม่รู้ถึงไหนเลยสรุปแล้วยายขับแล้วยาย ยายหลับในมานะครับเป็นห่วงเป็นห่วงว่ายายจะมีอุบัติเหตุ
เป็นห่วงครับเพราะว่า
ก็เลยไม่อยากให้มาเนาะ
หลับเป็นคนหลับง่ายนะครับขับรถอยู่ก็หลับได้อะไรประมาณนี้ครับมีความสามารถพิเศษเราก็เป็นห่วงนะครับไอ้ตกลงเราจะพูดถึงเรื่องพี่เหน่งแล้วพูดถึงเรื่องยายสมรเนี่ย
ใช่ อืม แต่ พูดถึงยายสมร แล้วตอนนี้เราก็ส่งเสือพาไปไปดูแลยายสมรอยู่
โอ้
ครับกำลังดูแลซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้
ครับ
คงคงยังอีก พักใหญ่ๆถึงจะกลับมา
ครับ
นะก็ เสือพาไปก็ได้พาคุณแม่นะครับไปผ่าตัดนะตอนนี้ท่านก็มีสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะเสือก็ส่งข้อความมาแจ้ง นะครับก็บอกให้เสือดูแลพ่อแม่ ดูแลคุณแม่เนาะที่
เพราะว่าเดี๋ยว แม่คำใสผูกที่หลังนะครับเดี๋ยวแม่คำใสผูกที่หลังพอหลังจากแม่คำใสผูกเสร็จนะครับเราจะให้อวยพร
ครับ ครับ
นะครับให้พี่เหน่งกับน้องเมย์
เราจะไม่หลับก่อนเลยพี่ถ้าพระแม่คำใสอวยพรนะ
เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่อวยพรได้เพราะพิงอวยพรได้
เออ
ได้ลึกซึ้งมากที่สุด นะครับ
แล้วอวยพรได้ยา
อวยพรได้ยาวมากที่สุดนะครับเท่าที่เคยผม
วยาว เออ
เห็นมาเกิดมาก็อายุหกสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับเพิ่งจะรู้นี่แหละว่าเขาอวยพรกันยาวขนาดนี้
แก
หกสิบเห็นหน้านมๆอย่างนี้หกสิบแล้วครับ
แม่แม่คำใสก็มาฝึกที่นี่แม่คำใสมาฝึกที่นี่
ครับ
ครับมาฝึกตอนที่มาขายผ้าอยู่นี่แหละ
อ๋อพอขายผ้าได้ตัวหนึ่ง
อ่าพูดทุกวันทุกวันไลฟ์สดทุกวันและพูดทุกวัน
อ๋อ
อ่ายกมายกแม่น้ำทั้งห้ามาหมดเลย อ่าสี่แยกสามทาง
ครับ
ทุกทิศทั่วไทยอะไรมาหมด
ครับ
นะแต่ถ้ามีคนไปขัดแม่ก็จะสะดุด
อืม
นะ วันนี้แม่คำใสพร้อมนะแม่
เอ้า ผม
เชื่อว่าแม่คำใสผูกแขนต้องมีเหรียญรู
บ้าน บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะลำไหมครับ